สวัสดีครับทุกคนครับ พี่ชาติกำลังมาเที่ยวดูหมายตกปลาอ่างเก็บน้ำห้วยมะนาวนะครับ มาดูว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ครับ บรรยากาศของมุมนี้คือจะต้องเข้าด้านเหนือนะครับ ด้านทิศเหนือทางจะไปวังน้ำค้างนะครับ ก็เลี้ยวซ้าย สภาพก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ โหดๆนิดนึงนะครับ มีใช้รถเก๋งมาด้วยฮะ แต่ว่าข้างในมันจะมีร่องรอยของรถแทรกเตอร์เขากำลังปรับขอบบ่อเพื่อที่จะพัฒนาให้มันดีขึ้น ก็ข้างในไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะ แต่ว่าทางเข้ามันจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยมะนาวครับ เดี๋ยวไปเจอกันข้างในนะครับ สภาพเป็นป่าเป็นเขา ที่ปากทางเข้านี่มันจะเป็นต้นยูคาลิปตัสสูงๆนะครับ ใครที่ยังไม่เคยมานะครับ ก็ลองหาทางเข้ามานั่งนะครับ ข้างในมันจะเป็นเนี่ยเขาจะรถแมคโครกับรถแทรกเตอร์เพิ่งออกไป เขาถางจนสะอาดสะอ้านรอให้น้ำเต็มนะครับ อีกหน่อยก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่มากๆเลยนะฮะ นู่นนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีน้ำขังให้เต็มนะครับ ต้องรอฝนตกเยอะๆก่อนนะฮะ ดูแล้วยังไม่ค่อยมีรอยรถยนต์มาสักเท่าไหร่ โอ้โห เมื่อคืนฝนตก มีน้ำแฉะอยู่บ้าง <laughs> ลุยกันหน่อยครับ โอ้โห ไปได้ไหมเนี่ย แบบนี้ถ้าฝนตกก็ออกยากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะไหลนะฮะรถมันจะไหลฮะ เป็นรถเก๋งด้วยแหม เดี๋ยวขอสำรวจ ดูนิดนึงนะครับ ว่ารถจะลงได้หรือเปล่า อ๋อ ตรงนี้ไม่ใช่ทางลงครับ ต้องไปลงทางโน้นครับ จะขึ้นไปใหม่นะครับ ครับ เมื่อกี้ หลง ผิดทางไปหน่อยนะครับ อันนี้ขึ้นมาใหม่ต้องมาที่ช่องนี้จะเห็นต้นนี้อยู่นะครับ เมื่อกี้ รถไปดับอยู่ข้างล่างเกือบไม่ดี <laughs> รถ สตาร์ทไม่ติด มันอาจจะ อะไรว่าไดมันไม่ทำงาน เดี๋ยวจะดูใช่ตรงนี้หรือเปล่านะครับ ก็ใช่ฮะแต่ว่าจอดรถ เนี่ยลงตรงนี้ครับแต่จะรถลงข้างล่างก็จะเสี่ยงนิดหนึ่งคงจะจอดข้างบนนะ จะมีเนี่ยทางลงครับ ลงได้อยู่ครับ ทางแห้งครับ เนี่ย ลงตรงนี้ก็ไปตกตรงนั้นนะครับ ไป ที่ลงไปนี้เพราะว่าเคยลงมาตอนที่หน้าแล้งตอนแล้งๆนะครับอันนี้ฝนตกก็ อาจจะเสี่ยงหน่อยนะแต่ว่ายังไม่ตกมากนะครับยังไม่เป็นไรมันเป็น ดิน ลูกรังยกเว้นตอนตกใหม่ๆ เนี่ยก็จะมี ตรงนี้แหละครับ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำแฉะนิดหน่อยมันคงไม่เป็นไรมั้ง ไปได้มั้ง สู้ๆนะครับ สู้ๆนะครับ นี่ฮะ เข้ามาถึงตรงนี้แล้วก็จะได้มีที่ตกง่ายๆหน่อย เขาทำไว้ให้เรียบร้อยนะครับ สุดยอดเลย จะได้ปลาหรือเปล่าว่ากันอีกทีหนึ่ง ขอให้ได้ตกปลานะครับ สนุกสนาน ผจญภัยนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็มีเพื่อนอยู่สองคนสองท่านนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งโน้นอีกนะครับ ฝั่งนี้เป็นทิศตะวันตกเป็นเห็นภูเขาแต่ก็ไม่มีใครนั่งเพราะว่าน้ำมันตื้น รอเขาทำขอบให้สูงให้น้ำขัง ปีต่อๆไปก็อาจจะได้เห็นน้ำเต็มหมดเลยนะฮะเนี่ยกว้างสุดสายตา ฝั่งนี้เป็นทิศเหนือนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพี่ชาติจะลองตกดูนะครับ นี่ครับ อาศัยคานที่เขาสร้างไว้ก่อนนะครับ แต่ของพี่ชาติเบ็ดคันสั้นนะครับ ก็เลยเสริมคาน ตีระยะไม่ไกลเท่าไหร่มี ระยะไกลแต่มีอยู่คันเดียวนะครับ หวังเป้าหมายก็คือ ปลายี่สกหรือว่าปลานวลจันทร์ อยากได้สักไซส์ โลกว่าขึ้นนะครับ2 โล 5 โลอะไรประมาณนี้ แต่ปลานิลยังไม่อยากได้นะ เพราะว่า ปลานิลกินบ่อยฮะช่วงนี้ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่า จะมีสิทธิ์ลุ้นหรือเปล่าจะขอดูก็ตอนที่ว่า ปลากินเท่านั้นนะครับ เพราะว่า คลิปคงจะยาวนะฮะ ครับสำหรับ เหยื่อตกปลาวันนี้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ ที่เป้าหมายจะทำ ปลาเกล็ดหรือว่าปลายี่สกหรือนวลจันทร์ก็จะเป็นเหยื่อ ทั่วๆไปนะฮะ มาด้วยนะครับ ก็จะเป็นเหมยนะครับ เหมยเขียว ขนมปังครับ ไฮเกรดกุ้ง แฟมิลี่แล้วก็ อันนี้ก็คือเหยื่อตกปลาเกล็ดเหมยนะเขียวนะครับ แต่ว่าสุดเด็ดของพี่ชาติที่ทำเองนั่นก็คือ อันนี้เหลือจากเมื่อวานนะฮะที่หมักไว้นะเป็นรำผสมสารพัด สัก 4-5 วันมันก็จะเป็นเชื้อราขาวๆขึ้นข้างบนนะแต่ถ้าเรา คนๆมันก็จะหายนะฮะ คือหมักให้มันมีกลิ่น เปรี้ยวนิดหนึ่งนะครับ ก็ใส่อาหารไก่ ไก่ไข่ไก่เล็กอะไรก็ใส่ไปแล้วก็ อาหารปลา เม็ดเล็ก หมักเข้าไป พร้อมกับ อะไร แป้งนะครับแป้งข้าวเหนียวกับแป้งบัวมั่งอะไรเงี้ยแป้งข้าวเหนียวก็หมักไว้อย่างเงี้ยประมาณ 4-5 วันแล้วค่อยออกล่านะครับ ก็มันเคยได้ปลาตัวใหญ่อยู่ คือมันจะดีก็คือว่าใส่รำไปเยอะมากนะครับเนี่ย อาหารใส่นิดเดียวแล้วก็แป้งแล้วก็ขนมปัง ผงนิดนึงใส่อาหาร พวกนี้ผสมไป นิดนึงแล้วก็ตอนท้ายเราก็จะผสม อีกทีหนึ่งในนี้ฮะ ใส่อาหารนี้ผสมเข้าไปในเหยื่อของเรานะครับ มันจะทำให้เรา คิดว่ามันทำให้เราตีได้ ก้อนใหญ่ก้อนใหญ่ก็คือจะเรียกปลาได้เยอะกว่า ให้เราผสมตรงนั้นเป็นทำให้สร้างกลิ่นนะครับ กลิ่นของ อาหารทำให้เรียกปลาได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเอาตรงนั้นมาปั้นก็เปลืองตังค์นะฮะ ถ้าจะเอาปลาตัวใหญ่ก็ปั้นเหยื่อก้อนใหญ่ๆ แต่ถ้า เบ็ดบางคันก็อาจจะใช้เฉพาะเหยื่อตัวนั้นดูว่า ปลามันจะเลือกกินแบบไหนนะครับ แต่แบบนี้เคยได้ปลาตัวใหญ่ 4-5-6 โลอะไรอย่างเงี้ย ไปลองดูนะครับ ครับนี่นะฮะก็ ลักษณะการปั้นเหยื่อของพี่ชาติมีอยู่ 3 แบบนะครับ แล้วก็มี 4 แบบทั้งชนิดผงนะฮะ แบบแรกก็คือนี่นำมาอาหารที่เราหมักไว้นะคือรำกับขนมปัง รำกับ อาหารไก่พวกนี้นะฮะเป็นตัวล่อนะครับอันนี้คือเพื่อจะได้อาหารปั้นก้อนใหญ่ นะครับ แต่เราก็แยกไว้ก่อนเรายังไม่ต้องปั้นทั้งหมดเราก็เอาเฉพาะ ตัวนี้มาแบ่งแล้วก็เอาคลุกไปด้วยอาหารพวกนี้นะครับอาหารที่เราซื้อมานะก็มี ไฮเกรดมั่งกุ้งมั่งขนมปัง อย่างนี้มั่งนะครับ ปั้นให้มันเป็นแบบนี้นะฮะก็จะเอาหุ้มตะกร้อ แต่ข้างในสุดเนี่ยจะใช้ตัวนี้ก็คือ เฉพาะตัวนี้โดยตรงเลยนะฮะ โดยตรงแล้วก็บวกกับ ขนมปังเนี่ยฮะ มันจะเป็นแบบนี้ ผสมกันแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็ปั้นให้มันแข็งๆค่อนข้างจะเหนียวไม่ใช่ว่าแข็งนะฮะ ใส่ข้างในสุดของตะกร้อนะครับ ใส่ข้างในสุดของตะกร้อนะฮะ พอใส่ข้างในเรียบร้อยก็ อย่างนี้นะ ใส่ข้างในสุด แล้วก็เอาตัวนี้หุ้มอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะได้ก้อนใหญ่โดยที่ไม่เปลืองตังค์นะครับ หุ้มข้างนอกนะครับให้มันได้ก้อนใหญ่ๆให้ สามารถตีไกลได้ด้วยนะฮะ ก้อนใหญ่แล้วจะสามารถเรียกปลาได้ แล้วหลังจากนั้นก็เอามาคลุกกับไอ้ตัวที่มันเป็นผงเนี่ยที่ยังไม่ได้ ใส่น้ำเนี่ยฮะ มันก็จะพอมันตกไปถึง น้ำมันก็จะฟุ้งไปเลยนะครับส่งกลิ่นไว้ให้ปลาเรียกปลาได้นะครับ สามชั้นนะครับนี่ ทั้งปลายเบ็ดนี่ก็ใส่เม็ดโฟม ขอใหญ่ก็ใส่2 เม็ดนะครับ เดี๋ยวจะลองโยนก่อนนะครับ ปั้นเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้คือ รูหมูที่เราจะไปเชื่อมกับ เบ็ดของเรานะครับ ที่เรามี อันนี้ก็เป็นขอมันแล้วก็มาปักไว้นิดนึงนะครับ อย่างนี้นะฮะ ไปกันเลยครับ โอเคครับ ปลาสร้อย